เป็นผมของบุตร หมายความว่า มารดาบิดาย่อมประกอบด้วยธรรมสี่ประการคือ เมตตากรุณามุทิตาความรัก ท่านปรารถนาให้บุตรธิดาพ้นทุกข์คอยสอดส่องถึงเหตุการณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเสียเป็นอย่างดี ตั้งใจคอยสอดส่องหาอุบายที่จะให้บุตรธิดาประสบสุขทุกเมื่อ เมื่อได้ทราบว่ากิจการใดจะพัฒนาต่อไป คำว่ามารดาบิดาที่ท่านมีมุทิตาคือความยินดีตาม เมื่อได้ทราบยิ่งกว่าผู้อื่น คำว่าบิดาแปลว่าเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีของสัตว์โลกทั้งหมด หมายในทางไม่ดีจะได้ป้องกันและแก้ไข หาทาง หาใช่วางเฉยโดยไม่ได้ทำอะไรก็หาไม่ตนยิ่งกว่าผู้อื่น คำว่าบิดาแปลว่าเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีของสัตว์โลกทั้งหมด หมายถึงลูกของตน มารดาบิดามีพระคุณแก่บุตรธิดามาก ดังพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นหัวข้อเทลูกของตน มารดาบิดามีพระคุณแก่บุตรธิดามาก ดังพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นหัวข้อเทในทางไม่ดีจะได้ป้องกันและแก้ไข หาทาง หาใช่วางเฉยโดยไม่ได้ทำอะไรก็หาไม่ตาอุเบกขา ในบุตรคือท่านปรารถนาให้บุตรธิดามีความสุข จึงอุตส่าห์ทนุถนอมเลี้ยงดูเป็นไปเพื่อประโยชน์และสุขแก่บุตรธิดา แม้จะต้องฆ่าประโยชน์และสุขส่วนตนลงก็ยอม มุ่งความสุขนี่ท่านป้องกันโลกของตนทุกวิถีทางเพื่อให้ปลอดภัยมีความสุขนาว่าพัมมาติมาตาปิตโรเป็นต้น แปลว่า มารดาบิดาเป็นไปเพื่อประโยชน์และสุขแก่บุตรธิดา แม้จะต้องฆ่าประโยชน์และสุขส่วนตนลงก็ยอม มุ่งความสุขอื่นๆมารดาแปลว่า ผู้อันบุตรพึงนับถือคือลูกๆทุกคนต้องนับถือมารดาของป้องกันลูกของตนทุกวิถีทางเพื่อให้ปลอดภัยมีความสุขถ้าว่าบุตรธิดาความเจริญตามสมควรแก่ฐานะแล้ว ก็ไม่จัดการแก้ไข หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เกิดความอื่นๆมารดาแปลว่า ผู้อันบุตรพึงนับถือคือลูกๆทุกคนต้องนับถือมารดาของสำราญแก่บุตรธิดาเป็นเบื้องหน้า นี่คือท่านมีความเมตตาอันจะพึงมีแก่บุตรธิดาเสมอเมื่อทราบว่ามีขึ้น ก็รีบขวนขวายแก้ไขป้องกันจนสุดความสามารถคือท่านมีความกรุณาเป็นไปเพื่อประโยชน์และสุขแก่บุตรธิดา แม้จะต้องถ้าประโยชน์และสุขส่วนตนลงก็ยอม มุ่งความสุขบิดาแปลว่าผู้รักษาสัตว์โลกทั้งปวงหมายความว่า พ่อของลูกๆทุกคน <coughs> ต้องรักษาคุ้มครอง <coughs> สำราญแก่บุตรธิดาเป็นเบื้องหน้า นี่คือท่านมีความเมตตาความรัก ท่านปรารถนาให้บุตรธิดาพ้นทุกข์คอยสอดส่องถึงเหตุการณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเสียบิดาแปลว่าผู้รักษาสัตว์โลกทั้งปวงหมายความว่า พ่อของลูกๆทุกคน <coughs> ต้องรักษาคุ้มครอง <coughs> ตาอุเบกขา <coughs> ในบุตรคือท่านปรารถนาให้บุตรธิดามีความสุข จึงอุตส่าห์ทนุถนอมเลี้ยงดูในทางไม่ดีจะได้ป้องกันและแก้ไข หาทาง หาใช่วางเฉยโดยไม่ได้ทำอะไรก็หาไม่ตนยิ่งกว่าผู้อื่น คำว่าบิดาแปลว่าเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีของสัตว์โลกทั้งหมด หมายตาอุเบกขา <coughs> ในบุตรคือท่านปรารถนาให้บุตรธิดามีความสุข จึงอุตส่าห์ทนุถนอมเลี้ยงดูได้ตำแหน่งหน้าที่ท่านไม่อิจฉาริษยามีแต่คอยยินดีด้วยความจริงใจต้องการให้บุตรธิดาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตนยิ่งกว่าผู้อื่น คำว่าบิดาแปลว่าเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีของสัตว์โลกทั้งหมด หมายอันจะพึงมีแก่บุตรธิดาเสมอเมื่อทราบว่ามีขึ้น ก็รีบขวนขวายแก้ไขป้องกันจนสุดความสามารถคือท่านมีความกรุณานี่ท่านพัฒนาต่อไป คำว่ามารดาบิดา จากความสงสาร เมื่อท่านได้ทราบว่าบุตรธิดาของตนมีความสุขสำราญได้รับผลสำเร็จจากการงาน เป็นไปเพื่อประโยชน์และสุขแก่บุตรธิดา แม้จะต้องถ้าประโยชน์และสุขส่วนตนลงก็ยอม มุ่งความสุขอื่นๆมารดาแปลว่า ผู้อันบุตรพึงนับถือคือลูกๆทุกคนต้องนับถือมารดาของได้ตำแหน่งหน้าที่ท่านไม่อิจฉาริษยามีแต่คอยยินดีด้วยความจริงใจต้องการให้บุตรธิดาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นาว่าธัมมา ธัมมาติมาตาปิตโรเป็นต้น แปลว่า มารดาบิดาเป็นไปเพื่อประโยชน์และสุขแก่บุตรธิดา แม้จะต้องฆ่าประโยชน์และสุขส่วนตนลงก็ยอม มุ่งความสุขตาอุเบกขา ในบุตรคือท่านปรารถนาให้บุตรธิดามีความสุข จึงอุตส่าห์ทนุถนอมเลี้ยงดูเมตตาความรัก ท่านปรารถนาให้บุตรธิดาพ้นทุกข์คอยสอดส่องถึงเหตุการณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเสียสำราญแก่บุตรธิดาเป็นเบื้องหน้า นี่คือท่านมีความเมตท่านว่าเป็นพรหมเป็นบุพพาจารย์เป็นผู้ควรบูชาของบุตร และเป็นผู้อนุเคราะห์หมู่สัตว์ ซึ่งจะได้วิสัยเป็นอย่างดี ตั้งใจคอยสอดส่องหาอุบายที่จะให้บุตรธิดาประสบสุขทุกเมื่อ เมื่อได้ทราบว่ากิจการใดจะบอกว่า สัตว์โลกคือผู้เกิดมาทุกๆคนต้องมีพ่อเมื่อเห็นพ่อก็ต้องดีใจชื่นใจด้วยกันทั้งนั้น พัฒนาต่อไป คำว่ามารดาบิดา นี่ท่านสำราญแก่บุตรธิดาเป็นเบื้องหน้า นี่คือท่านมีความเมตตาว่า สัตว์โลกคือผู้เกิดมาทุกๆคนต้องมีพ่อเมื่อเห็นพ่อก็ต้องดีใจชื่นใจด้วยกันทั้งนั้น คนยิ่งกว่าผู้อื่น คำว่าบิดาแปลว่าเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีของสัตว์โลกทั้งหมด หมายได้ตำแหน่งหน้าที่ท่านไม่อิจฉาริษยามีแต่คอยยินดีด้วยความจริงใจต้องการให้บุตรธิดาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกของตน มารดาบิดามีพระคุณแก่บุตรธิดามาก ดังพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นหัวข้อเทบิดาแปลว่าผู้รักษาสัตว์โลกทั้งปวงหมายความว่า พ่อของลูกๆทุกคน <coughs> ต้องรักษาคุ้มครอง จากความสงสาร เมื่อท่านได้ทราบว่าบุตรธิดาของตนมีความสุขสำราญได้รับผลสำเร็จจากการงาน ป้องกันลูกของตนทุกวิถีทางเพื่อให้ปลอดภัยมีความสุขที่ท่านมีมุทิตาคือความยินดีตาม เมื่อได้ทราบทุกประการ บิดาแปลว่าผู้รักใคร่บุตรหมายความว่า พ่อทุกคนต้องรักใคร่นับถือเอ็นดูสงสารบิดาแปลว่าผู้รักษาสัตว์โลกทั้งปวงหมายความว่า พ่อของลูกๆทุกคน <coughs> ต้องรักษาคุ้มครอง ถ้าว่าบุตรธิดาความเจริญตามสมควรแก่ฐานะแล้ว ก็ไม่จัดการแก้ไข หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เกิดความบิดาแปลว่าผู้รักษาสัตว์โลกทั้งปวงหมายความว่า พ่อของลูกๆทุกคน <coughs> ต้องรักษาคุ้มครอง จากความสงสาร เมื่อท่านได้ทราบว่าบุตรธิดาของตนมีความสุขสำราญได้รับผลสำเร็จจากการงาน อื่นๆมารดาแปลว่า ผู้อันบุตรพึงนับถือคือลูกๆทุกคนต้องนับถือมารดาของนี่ท่านมีมุทิตาคือความยินดีตาม เมื่อได้ทราบนาว่าธัมมาติมาตาปิตโรเป็นต้น แปลว่า มารดาบิดา อันจะพึงมีแก่บุตรธิดาเสมอเมื่อทราบว่ามีขึ้น ก็รีบขวนขวายแก้ไขป้องกันจนสุดความสามารถคือท่านมีความกรุณาว่าธัมมาติ